รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและโลกใบนี้ ประสบการณ์ที่เลวร้ายอาจทำลายชีวิตคนหลายคนจนพังพินาศ แต่ขณะเดียวกันมันก็อาจสร้างคนบางคนให้กลายเป็นคนแกร่งและลุกขึ้นสู้เพื่อเปลี่ยนวันคืนที่น่าผิดหวังให้กลับมามีความหวังอีกครั้งด้วยการเริ่มต้นใหม่จากบทเรียนในวันเก่าเช่นเดียวกับเรื่องราวเปลี่ยนโลกของคุณปรีชางอกศรีมาเกษตรกรรุ่นใหม่แห่งวนภัณฑ์ออร์แกนิกการ์เด้นผู้ซึ่งกลับมาพลิกฟื้นผืนดินบ้านเกิดให้กลายเป็นสวนป่าผสมผสานกับการปลูกพืชสมุนไพรและได้พัฒนาพื้นที่นี้ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องเกษตรออร์แกนิกในที่สุดแต่กว่าจะเดินทางมาถึงจุดนี้ได้เขาต้องผ่านบทเรียนชีวิตที่เข้มข้นมาแล้วหลายต่อหลายบทด้วยกัน เล่าถึงประสบการณ์ด้านลบที่ได้รับจากการทำเกษตรแบบใช้สารเคมีและเหตุการณ์ที่เราไม่ได้รับความเป็นธรรมให้ฟังหน่อยครับว่าสิ่งนี้ได้เปลี่ยนความคิดหรือเปลี่ยนชีวิตเราอย่างไร
เมื่อประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยครอบครัวของผมกับชุมชนเนี่ยก็ได้รับการส่งเสริมให้ผลิตเมล็ดพันธุ์ ในทางการค้าให้กับบริษัทเมล็ดพันธุ์ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยเราก็ยังอยู่ในในช่วงที่ยังไม่ได้มีความรู้อะไรก็ยังเป็น เป็นแรงงานในครอบครัวอยู่ ซึ่งตอนนั้นเรารู้สึกว่าการใช้ยามันค่อนข้างจะเยอะ นะครับแล้วก็เริ่มเห็นผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมรอบข้างนะครับเรื่องของแมลงเรื่องของสัตว์ต่างๆแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ในช่วงที่เราผลิตเมล็ดพันธุ์เนี่ยเราไม่ได้รับความเป็นธรรมจาก จากบริษัทจากเจ้าหน้าที่ของบริษัท ซึ่งเขาก็มองว่าเมล็ดพันธุ์ของเราไม่ได้มาตรฐานไม่ได้ผ่านการผสม ซึ่งในขณะที่เราเนี่ยทำตามตารางที่เขาแนะนำทุกขั้นตอนนะครับเมล็ดพันธุ์ก็ถูกผสมตามขั้นตอนตามเวลาการเก็บทุกอย่างเราทำตามโปรเซสของของมาตรฐานที่ที่เขาแนะนำหมดแต่เขาบอกว่าของเราไม่ได้มาตรฐานและไม่ได้รับการผสมเราไปสืบทีหลังมาว่า เขาเอาไปขายในราคาปกติ แต่ว่าเขามาแจ้งเราว่าของเราไม่ผ่าน ก็ถูกหักราคาเยอะอย่างเงี้ยฮะแล้วรู้ว่าอ๋อทำไมการเป็นเกษตรกรเนี่ยถึงถึงถูกเอาเปรียบแบบนี้เพราะว่าหนึ่งเราไม่มีความรู้แล้วมีอะไรที่จะไปไปต่อรองกับเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าการเป็นเกษตรกรเนี่ยเราจำเป็นต้องต้องมีความรู้ ก็เลยตัดสินใจที่จะเลือกที่จะเรียนสายด้านนี้ ก็จบทางด้านนี้มาก็ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าบางทีการที่เราไปทำงานการที่เราไปส่งเสริมชาวบ้านเราก็ควรจะให้ความรู้ในแง่มุมต่างๆเพื่อจะให้รู้เท่าทันไม่ว่าเราจะร่วมโครงการอะไรก็แล้วแต่
นอกจากคุณแขกจะมุ่งมั่นเรียนจนจบด้านการเกษตรแล้ว ยังแสวงหาประสบการณ์จากการทำงานที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ของมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นเวลาถึง เจ็ด ปีด้วย
คือเรามีความตั้งใจว่าเราอยากจะมาทำรูปแบบการเกษตรที่มันมีความยั่งยืนแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้ในระยะยาว ไม่ต้องไปรอบริษัทไม่ต้องไปรออะไรต่างๆเราก็ไปพยายามหารูปแบบการเกษตรที่มันเหมาะสมกับกับพื้นที่ของของของที่นี่นะฮะเราก็ต้องไปหาความรู้หาประสบการณ์พอดีช่วงนั้นได้มีโอกาสเข้าไปทำงานที่มูลนิธิชัยพัฒนา ก็ไปอยู่ในส่วนโครงการที่ส่งเสริมแนวพระราชดำริ ที่ศูนย์ภูมิรักษ์เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาแนวพระราชดำริอย่างจริงจังเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นที่ดินส่วนพระองค์ที่ รวบรวมเอาแนวคิดทุกอย่างที่เป็นแนวคิดการพัฒนาเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องคนเรื่องป่า ไปรวมไปที่นั่นแล้วก็ผมได้มีโอกาสร่วมงานกับทางอาจารย์ปัญญาแล้วก็ร่วมงานกับกับสมาชิกเครือข่ายภาคีเครือข่ายอีกหลายองค์กรที่จะสร้างที่นั่นขึ้นมานะครับแล้วก็ ในระหว่างที่เราพัฒนาที่นั่นเราทั้งเรียนรู้เราทั้งหาประสบการณ์ต่างๆนะครับซึ่งที่นั่นถือว่าเป็นแหล่งที่รวบรวมเอาแนวคิดต่างๆของของรัชกาลที่เก้าเนี่ยค่อนข้างจะครบถ้วน แล้วผมก็เลยไปสะดุดแนวคิดของของทฤษฎีใหม่ซึ่งเราคิดว่านี่คือสิ่งที่ ที่เราเนี่ยน่าจะเอามาประยุกต์ใช้ให้ตรงกับที่เราต้องต้องการมากที่สุดก็เลยตัดสินใจที่จะเอาสิ่งนี้กลับมาเริ่มพัฒนาที่นี่นะครับซึ่งก็ค่อยๆเดินตามเป็นขั้นเป็นตอนว่าการวางผังแนวคิดการวางผังพื้นที่ สเต็ปของการพัฒนามันจะมีขั้นมีตอนต่างๆแล้วก็ค่อยขยับตามฐานของมันนะครับ
คุณแขกนำเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่มาปรับใช้ในการทำเกษตรของเราที่นี่อย่างไรบ้างครับ
ทฤษฎีใหม่ตัวแรกที่ผมนำมาประยุกต์ใช้คือเรื่องการจัดการน้ำนะครับการทำแหล่งน้ำให้เพียงพอกับกิจกรรมที่เราทำนะครับมันก็จะมีโจทย์อยู่สองตัวก็คือหนึ่งเราจะหาน้ำให้เพียงพอยังไง และอย่างที่สองก็คือว่าเราก็พิจารณาว่าหนึ่งถ้าเราหาน้ำได้ไม่มากพอล่ะ น้ำที่เรามีอยู่เนี่ยเราบริหารจัดการให้พอดีกับกิจกรรมเราได้อย่างไร เพราะฉะนั้นกิจกรรมมันเป็นตัวกำหนด เรื่องของน้ำด้วยทฤษฎีใหม่เนี่ยมันก็จะมองเรื่องของการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดการบริหารจัดการน้ำให้ให้เพียงพอกับกิจกรรมในฟาร์มของเราตัวที่สองที่ผมนำมาประยุกต์ใช้เรื่องของป่านะครับป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างที่นี่ก็จะเน้นเรื่องป่า ตั้งชื่อว่าวานะพันธุ์วานะก็แปลว่าต้นไม้เพราะฉะนั้นเราจะเอาป่า ซึ่งเป็น พืชท้องถิ่นกลับคืนมานะครับพื้นที่ของของบริเวณเนี้ยเดิมมันจะเป็นป่าเต็งรัง นะเป็นป่าเบญจพรรณว่าจะมีพันไม้หลากหลายอย่างเช่นไม้ยางนาจะเป็นไม้หลักของที่นี่ไม้ยางนาไม้ตะเคียนหินนี่ฮะไม้ประดู่ไม้พยอม ไม้เต็งพวกนี้ก็จะเป็นไม้ที่ที่ขึ้นเป็นไม้หลักที่นี่แล้วก็มองระบบนิเวศของดั้งเดิมก็เอากลับขึ้นมาสร้างความร่มเย็นสร้างธรรมชาติสร้างดินสร้างน้ำมาจากป่า เอาป่ากลับมาก่อนเพราะผมคิดว่านี่คือฐานทรัพยากรที่สำคัญที่สุดนะในการผลิตนอกจากน้ำเราต้องมีต้นไม้เพราะต้นไม้จะเป็นพี่เลี้ยงให้กับทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นความชื้นไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ไม่ว่าจะเป็นแมลง รวมทั้งผลพลอยได้ต่างๆมีเห็ดมีฟืนมีอะไรต่างๆเกิดขึ้นในป่า แล้วป่าก็จะเป็นแหล่งผลิตปุ๋ยธรรมชาติเพราะฉะนั้นตัวนี้มันคือมันคือการเอาธรรมชาติกลับคืนมาตัวนี้จะทำให้เกิดความยั่งยืนในการผลิต
ยังมีแนวคิดคมๆน่าสนใจ รวมถึงความรู้ใหม่ๆ ในการทำเกษตรแบบเอื้อและอิงธรรมชาติรอเราอยู่ ติดตามชมกันแบบม้วนเดียวจบในช่วงหน้านะครับ